บริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน เป็นบริษัทในเครือซัมซุงซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก สุดยอดแบรนด์อันดับหนึ่ง ที่มีความสำคัญต่อผู้บริโภคมากที่สุดในโลก ในปัจจุบันซัมซุงมีมูลค่าแบรนด์หรือ brand value สูงถึง สองจุดเก้าสี่ ล้านล้านบาท สินทรัพย์รวมมากกว่า ยี่สิบห้าจุดห้าเจ็ด ล้านล้านบาท ซัมซุงมีบริษัทในกลุ่มธุรกิจต่างๆ ถึง ยี่สิบหก บริษัท ดำเนินการอยู่ใน แปดสิบเก้า ประเทศทั่วโลก มีพนักงานกว่า สี่แสนเก้าหมื่น คน และมีรายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สูงถึง สิบเอ็ดจุดสองสาม ล้านล้านบาท เครือซัมซุงแบ่งกลุ่มธุรกิจ สาม กลุ่มธุรกิจได้แก่ กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มบริการด้านการเงิน และกลุ่มอุตสาหกรรมและธุรกิจบริการ Samsung Life Insurance จัดตั้งและจดทะเบียนเป็นบริษัทที่ เจ็ด ของประเทศเกาหลี เริ่มดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ด้วยทุนจดทะเบียนสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านวอน มีจำนวนลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจมากกว่า แปด ล้านกรมธรรม์ และยังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของ Samsung Electronics โดยถือหุ้นสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบัน Samsung ประกันชีวิตครองส่วนแบ่งทางการตลาดสูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มีสินทรัพย์สูงถึง แปดจุดสี่ ล้านล้านบาท มีรายได้รวม เก้าจุดสาม แสนล้านบาท รายได้สุทธิมากกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท ซัมซุงประกันชีวิตประกอบธุรกิจด้านการประกันชีวิตในต่างประเทศแล้ว หก ประเทศ และมีแผนขยายธุรกิจเพิ่มเติมในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้อีกหลายประเทศ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ บริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน ได้ถือกำเนิดขึ้นในประเทศไทย จากการร่วมทุนระหว่างยักษ์ใหญ่ของไทยได้แก่เครือสหพัฒน์ผสานประสบการณ์ระดับสากลของ Samsung Life Insurance โดยใช้ชื่อบริษัทว่าไทยซัมซุงประกันชีวิต ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้เปลี่ยนชื่อและจดทะเบียนเป็น บริษัทซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทยจำกัดมหาชน เพื่อเพิ่มภาพลักษณ์ขององค์กรให้มีความเป็นสากลมากยิ่งขึ้น และเพื่อเตรียมพร้อมในการก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเต็มตัว โดยมีทุนจดทะเบียนสูงถึง สามพันสองร้อย ล้านบาท มีมูลค่าสินทรัพย์รวมสูงถึง หนึ่งหมื่นหกพันยี่สิบสอง ล้านบาท และมีอัตราส่วนความเพียงพอของเงินกองทุนสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซัมซุงประกันชีวิตประเทศไทย ให้ความสำคัญในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการในแต่ละช่วงชีวิตของลูกค้า และเรายังมุ่งมั่นพัฒนาทั้งทางด้านการดำเนินธุรกิจ ด้านช่องทางจัดจำหน่าย ด้านการบริการ และด้านผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องต่อไป ซัมซุงประกันชีวิต อีกหนึ่งทางเลือกที่ฉลาดเพื่อชีวิตคุณ
ไอใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าไออยากทำอะไรนะคะ ไอก็มั่นใจค่ะ เพราะว่าไอมีบริษัทซัมซุงประกันชีวิตนะคะ คอยดูแลไออยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะยังชดเชยนะคะ เวลาที่เราได้ทำการรักษาอีกด้วย
จริง ๆ ก็ไม่มีใครอยากป่วย แต่ถ้าป่วยขึ้นมาก็อุ่นใจ เพราะว่ามีซัมซุงประกันชีวิตคอยดูแลอยู่
บริษัทประกันชีวิตระดับโลกค่ะ ที่พร้อมดูแลคนไทยอย่างใกล้ชิด ใครอยากใช้ชีวิตอย่างมั่นใจแบบไอนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ให้บริษัทซัมซุงประกันชีวิตคอยดูแลอยู่ อุ่นใจที่สุดค่ะ
ตอนนี้นะคุณเป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่
วันนี้จะเป็น
ซึ่งมะเร็งได้กระจายไปตามช่องเยื่อหุ้มปอดแล้วก็กระจายไปตามส่วนอื่นๆของร่างกาย
อย่างไร พรุ่งนี้ยังมี อีกไหม จะดีจะร้ายยังไง หัวใจอยากอยู่ใกล้เธอ ช่วงเวลาที่เธอไม่มีใคร ช่วงเวลาที่เธอหลงทาง ฉันพร้อมจะอยู่ดูแลเคียงข้าง จับมือเธอผ่านข้ามไป ยังมีฉันอีกคนไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ให้เธออุ่นใจ ไม่ว่าอยู่ไหนจะมีฉันร่วมทาง ตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร หรือพรุ่งนี้ยังมีอีกไหม
ตลอดหกสิบปีของ
ไม่ว่าดีหรือร้ายยังไง
Samsung Life Insurance เรามุ่งมั่นดูแลชีวิตด้วยมาตรฐานสากลที่ดีที่สุด เพื่อให้คุณมั่นใจกับประกันชีวิตอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีไปพร้อมกับคนทั่วโลก
ใกล้ เธอ ดูแล อย่างนี้ ตลอดไป
ซัมซุงประกันชีวิต
ถ้าซัมซุงประกันชีวิตทำรับรองว่าดี รับรองว่าดี
ขุนทำไมเมื่อกี้ขุนไม่พูดอ่ะ
คุณอยากรู้ว่าดีไง
ผมขอเวลาแป๊บนะครับ
โอ้โห นี่ไงสำนักงานใหญ่บริษัทซัมซุงประกันชีวิต
เป็นบริษัทประกันชีวิตอันดับหนึ่งของเกาหลีเนี่ยเขาดูแลความสุขคนเกาหลีกว่า แปดจุดสอง ล้านคนนะไม่ว่าประกันสุขภาพประกันชีวิตและดูแลการเงินทุกชนิด ไม่ว่าเรื่องไหนซัมซุงประกันชีวิตเนี่ยเขาดูแลทุกอย่างอยู่แล้วและนี่คือ Samsung Finance Campus สถาบันเสริมทักษะเฉพาะทางด้านการเงินที่สร้างตัวแทนทุกคนให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเขาดูแลคนเกาหลีมากว่า หกสิบ ปีนะ
โอ้หกสิบปีเลยเหรอครับ
ไปต่อไหม ประสบการณ์ยาวนานตั้ง หกสิบ ปี แบบนี้นี่เอง ทำไมคนเกาหลีถึงเชื่อมั่นในฐานะผู้เชี่ยวชาญอันดับหนึ่ง การันตีด้วยรางวัลความไว้วางใจสูงสุด สิบสาม ปีซ้อน รับรองโดยสถาบัน เอ็น ซี เอส ไอ
อ้าวสวัสดีครับคุณเจครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
มาเที่ยวเหรอครับ
ครับผม มาทำอะไรกันครับ
พอดีผมพาทีมงานฝ่ายขายมารับรางวัลของซัมซุง
โอ้ ยินดีด้วยนะครับ เป็นไงเจ้าขุน บริษัทซัมซุงประกันชีวิต เจ๊งฮะ ผมพร้อมแล้วครับ
เอาพร้อมพร้อม action ถ้าซัมซุงประกันชีวิตทำรับรองว่าดี
ถึงคุณภาพซัมซุงคุณนึกถึงอะไร
ก็มือถือสิครับ
แท็บเล็ตค่ะ
ทีวีครับ
ตู้เย็นสิคะ
และนี่คืออีกหนึ่งธุรกิจที่ทั่วโลกไว้วางใจ เราไทยซัมซุงประกันชีวิต พร้อมดูแลชีวิตคนไทย เหนือกว่าด้วยความพร้อม โดยทีมงานคุณภาพมืออาชีพ เปี่ยมด้วยประสบการณ์ไทยซัมซุงประกันชีวิตอีกหนึ่งทางเลือกที่ฉลาดเพื่อชีวิตคุณ
ไทยซัมซุง
นะครับนำมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ อย่างเช่นที่ผมเรียนเกือบทุกวันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประกันชีวิตในประเทศไทยเรานั้นมีมาเป็นร้อยปีแล้วนะครับ แต่วันนี้นั้นประชาชนชาวไทยเราถือกรมธรรม์ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้ความรู้ให้ประชา